แม่ค้าขออนุญาตหน่อยจ้า โอ้
พักร้องอันนั้นพักร้องนะ กำลังมัก
เดี๋ยวเอานี่วางข้างล่างก่อน
กิโลมา
มันยวบมันยวบ
มันยุบมันยุบมันเอามาหมอขันมา มาหน้า
กิโล
เอาหัวไหนจ้าหัวใหญ่ๆนี่
สี่กิโล อันนี้ขาย ใช้ที่แบบนี้เดี๋ยวถ้ายังไงก็พัง นะอยากคือพยายามอย่าอย่าที่แบบนี้
หิ้วแบบไหนครับต้องหิ้วแบบไหนครับ
ให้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 อุ้มอ่าเราเก็บตัวเก็บตัวตัว นะครับ ก็คุ้มครองทั้งฝ่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขายด้วยแหละ ผู้เจจรนะครับหัวหน้าสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดเขตหนึ่งขีดสองจังหวัดลำปางนะครับซึ่งในวันนี้ทางกระผมได้พา พนักงานเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานชั่งตวงวัดเนี่ยครับมาร่วมตรวจในส่วนของตลาดเก๊าจาวตอนเช้านะครับเพราะตอนนี้มาได้มาตามภารกิจของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการตรวจของตลาดเก๊าจาวนี่ก็ในพื้นที่ทั้งหมดนี่คือส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องชั่งที่ตอนนี้ถูกต้องเกือบทั้งหมดนะครับแต่ก็จะมีบางเครื่องที่ยังไม่ผ่านการ ตรวจรับรองจากเครื่องชั่งตวงวัดเหมือนกันนะครับในเรื่องของเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับก็ทางหน่วยงานของผมก็เลยมีการแนะนำให้กับทางแม่ค้าบางท่านนะครับให้นำเครื่องชั่งที่ซื้อมาไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายซะก็คือไปที่หน่วยงานพวกผมคือไปขอตรวจรับรองใหม่ก็จะเป็นเครื่องชั่งที่ถูกต้องแล้วนะครับในส่วนของเวลาผู้ประชาชนที่จะมารับซื้อเอ้ยจะมาซื้อสินค้าจากแม่ค้านะครับพยายามดูศูนย์สักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเวลาเราซื้อของดูศูนย์ก่อนที่จะ รับสินค้านะครับก่อนจะชั่งน้ำหนักนะครับให้ดูศูนย์ให้ตรงแล้วก็เราจะซื้อเท่าไหร่แล้วก็ ดูจ่ายตังค์ให้ตรงจำนวนนั้นนะครับ